เอาไปโลด อำนาจของสมาธิมันสามารถรักษาโรคได้เห็นบ่ ผู้ใดก็มั่นใจตั้งแต่ว่าคนเป็นไส้ติ่งแตกมันตาย นี่เคสแรกว่าตายเห็นบ่นี่ ไปเล่มาเบิ่งแล้ว มื้อนี้เป็นมื้อที่ 11ตั้งแต่ไส้ติ่งแตกมานี่ ประกาศให้เห็นให้ฮู้โลด ตายอยู่บ่เนี่ย ผลมันก็เลย นี่เห็นบ่นี่ มีฮอดพยานหลักฐานคุณพยาน พยานเนี่ยนี่หลักฐานเห็นบ่นี่ นี่แหละคืออำนาจของสมาธิในการรักษาโรค ที่พาพวกเจ้าเฮ็ดบ่แม่นเฮ็ดเล่นเด้ให้จับจุดอุณาโลมแบบนั้นแบบนี้นี่เห็นบ่เวลาจนตอกจนมุมมามันรักษาเจ้าของได้ บ่แม่นให้พาเฮ็ดเล่น ผู้ใดอยากเบิ่งเอาไปเบิ่ง หมอรุ่นใหญ่ซ้ำ เป็นผู้ตรวจเอง หมอยัง
หมอวินิตค่ะ
หมอวินิต เราเป็นทั้งหมอรถเดี๋ยวนี้ก็เลย หมอคนปลอม นั่นแหละจักว่าทุกคน อยากให้พากันมาตั้งใจฝึกหัดเอา บ่แม่นแนวเฮ็ดเล่นเด้อัน เอา 7 5 3 1หายใจเข้าทำมันแบบนั้นแบบนี้ ก็ยังว่าอย่าอยากอายอย่าอยากอาย บาดยามที่ตายมามันซอยเจ้าของได้เห็นบ่เวลาเฮาเจ็บเฮาปวดมานี่ผู้ใดได้รับความรู้สึกของจากเฮาได้ ตัวเฮาเองเป็นผู้มีความรู้สึกของเฮาเองเจ็บไข้ได้ป่วย คนรักที่สุดคือผัวกับเมียนี่นั่งเฝ้าอยู่หั่นมันก็ซ้ำออยไถห่านี่ซ้ำแม่นบ่เอา เฮ้ยมันสูญซ้ำเด้ก็ใส่มันดูแม่นบ่ล่ะนี่คือเฮาเอาสิ่งเหล่านี้เอาสมาธิของเฮาเองเอาฌานกำลังฌานกำลังปิติของเฮาเอง รักษาเจ้าของที่ ในสุดท้ายแล้วตนแรกเป็นที่พึ่งของตนคำสอนพระเจ้าลงหมู่นี้ คือเตี้ยเห็นตาผิดวิหารก็เลย หรือว่า ก็เฮ็ดได้ได้ โอ้ยมึงตายมาเยอะด่า กูขึ้นมาเห็นบ่ จังซั่น มาฝึกมาเฮ็ดมาหัดเอาตัวถ้าจะเขาเป่าอย่างนี้ถ้ากูเป่าลงนรกนี่นะ กูเป่าขึ้นเด้ ซัวหลายก็เลยอยู่ต่อหน้าต่อตาผู้คนฝึกหัดให้ จังว่า บ่ได้เฮ็ดเล่น เฮาสิเห็นคุณค่าของมันเวลาเฮาเจ็บเฮาปวดเบิ่งเด้อมื้อแรกที่มันสิเป็น ที่แรกมันเจ็บก็คิดว่า แม่บอกว่า เพิ่นบ่มีโรคหยังดอก มีแต่เอ็นท้องกับแข้วเท่านั้น เห็นบ่ โรคประจำตัวบ่มีเลย ก็เลยคิดว่าถ้ามันบ่ลงท้อง คนโบราณเขาจะเอาถุงหยัง ถุงน้ำร้อนนะ มันนอนเต็งเลย ที่หังเต็งล้นกว่าเก่าอีก ฮ้อนจี้ขึ้น จี้ขึ้น จี้ขึ้น ผู้หญิงอยู่ซ้าย ผู้ชายอยู่ขวาเด้อ ไส้ติ่งนี่ มื้อที่หนึ่ง เอา หนักกว่าเก่าวะ มื้อที่สอง หนักกว่าเก่าวะ มื้อที่สามนี่เริ่มหนัก จากมื้อนั้นมาปุ๊บ ก่อนอาการมันสิแตก ไปหดน้ำต้นไม้อยู่ฝั่งพุ้น รู้สึกว่านี่ปวดจี้จิ้วเขาทันทีเลยนี่ เป็นคือเอาเหล็กซี่เผาไฟนี่ ปุ๊บออกมา แล้วน้ำของมันเองที่มันเป็นหลอดอยู่ในอัน ในไส้ติ่งนั่นน่ะ มันสิแตก เป็นกระจายระหว่างฝ่ามือนี่ล่ะ จะกระจายจ้าออกไปปุ๊บนี่แสบขนาดเลย เนี่ย เฮานั่งปั๊บลงกำหนดจุดอุณาโลมปึ๊บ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 ขึ้นทันทีเลย คนที่เฮ็ดได้แล้วสิเข้าใจดอก กำหนดจุดอุณาโลมปั๊บทันทีเลย ปึ๊บ ปวดหนักเข้าหนักเข้าหนักเข้า จับลมหายใจพร้อมกับจุดอุณาโลมเข้า ตัดความรู้สึกออกจากร่างกาย นั่งก็มออยู่หั่น ร่างกายก็นั่งอยู่หั่น พวกเจ้าสิว่าเล่นบ่ แนวหมู่นี้ นี่มันซอยเจ้าของเองบ่ บัดนี้ นั่นคือ ถ้าสิเว้าว่านี่คือเฮาเข้าจุดนี้ เอาจุดนี้เป็นเครื่องนำ เป็นสื่อนำซะก่อน เป็นการฝึกเบื้องต้น จั่งว่าพอตอนนี้ปึ๊บ มันขั้นสุดท้ายแล้ว เฮาพิจารณากรรมฐาน หมายถึงว่าวิปัสสนาเลยว่า ผู้ใดก็ตาย เกิดมาตายจั่งซั้นจั่งซี้ก็บ่ ดับปึ๊บเลย นี่แหละเอิ้นว่า ตัดเวทนาออกเลย ดับปึ๊บ นะ คือมันเข้าไปเองแล้วให้มันออกเอาเอง เวลามันถอนเอาเองนะ อาการเจ็บปวดนี่ เจ็บธรรมดาเด้บัดนี้ บ่ได้คือตอนแรก ตอนแรกนี่ เอาเถอะหน้า เอาเหล็กซี่ใส่กัน ลองเบิ่ง เหล็กซี่ นี่แหละจั่งว่า ประกาศให้คนฮู้โลด เพราะมันสองหมอแล้วเขาเว้า เห็นบ่ล่ะ เอาฮอดผลมาให้เบิ่งโลด มีพยานหลักฐานโลดบาดนี้ จะพากันมั่นใจหลายว่า ผู้ใดก็มีแต่ว่า เอา หมอผู้เป็นน้องมันก็ว่า มันบ่แม่นดอกหลวงลุง ว่าซั่น มันว่า ไส้ติ่งมันก็ตายเบิดว่าซั่น ตายแม่มึงบอกกูนั่งอยู่นี่ เห็นบ่นี่โคตรแม่มึง <laughs> นี่ ผลเล่ไปเลย นั่นแหละ ตั้ง 11 มื้อนี้ล่ะ เห็นบ่ หลังจากไส้ติ่งแตกมา เพราะว่าหยัง เวลาปวดปั๊บ เฮาเข้าจุดอุณาโลมทันทีเลย เป็นเครื่องนำซะก่อน เป็นสื่อซะก่อน เฮาสิเข้าสู่ชั้นใดชั้นหนึ่ง ชั้นสอง ชั้นสาม ชั้นสี่ แล้วแต่เฮาสิกำหนดเอาบัดนี้ จั่งว่านี่ขอให้ทุกคนฝึกพื้นฐานแรกให้มันได้ซะก่อน ถ้าเฮาฝึกพื้นฐานแรกแล้ว ทำให้บ่อย ทำให้มาก ทำให้ชิน เฮาสิรู้ช่องรู้ทางของมันเองดอกนะ นี่บ่ได้เอาหนังสือมาบอกกับไผเอาประสบการณ์จริงเลยได้มาเนี่ย มือที่สองและมือที่สามนี่เจ็บหนักมือที่สามนี่หนักมากๆหนักคักมือที่สามจนเข้าไปห้องนี้ มือที่สาม <coughs> เข้าไปเลยวิปัสสนาเลยว่า ไล่อาการ32ทางร่างกายซะก่อนแต่ว่าอาศัยจุดอุณาโลมนี่บ่เคยถิ่มเด้ อาการปิติ จุดนี้บ่เคยถิ่มไล่ไปไล่ไปมันจะคอยหมุนเข้าหมุนเข้าของมันเข้าเข้า แยกธาตุแยกขันธ์จะหาความปรารถนาอันสูงสุดของเจ้าของบ่มี บ่มีความปรารถนาอิหยังอีกแล้วโลกนี้ว่างเปล่าสิ่งใดที่เราปรารถนาเป็นอันไม่มีจิตเฮาบ่มีหม่องเกาะ บ่คิดถึงไผมีใจเดียวในขณะก่อนสิตัดออกไปคิดถึงแต่แม่เท่านั้น คิดถึงแต่แม่ แม่ก็ฝันพ่อแม่เห็นป่ะ ถ้าแม่บ่โทรมาโวยวายพวกเจ้าบ่สู้ซ้ำบ่ค่อยเป็นหยังอย่าว่า พวกเจ้าก็ทราบพอดี <laughs> แม่เลยโทรมาโวยวาย <coughs> นี่ถ้าไอ้จังซี่มันสิเจ็บคักคือหยังนี่ว่าธรรมดา ในนั้นก็เลยว่ามีแม่ผู้เดียว คือเฮาได้ตอนนั้นเฮาเข้าสู่วิสุทธิเทพแล้ววิสุทธิเทพวิสุทธิ พรหมแล้วล่ะ จ้า แล้วเฮาก็คว้าเอาของเฮาเอง มีเลยบอกแม่อย่างเดียวคือตายจักบ่ตายได้นั่น เลยว่าแม่เอ้ยทางสิพ้นทุกข์มีทางเดียวนี่คือพระนิพพานเท่านั้นเอา เท่านั้น แล้วก็บ่มีอะไรอย่างอีกเลยบ่มีอะไรเอานี่แม่ก็กำเอาแม่ก็กำเอา กับในฝันเรียกว่าตีสี่ในฝันเฮาก็ไปบอกตามนั้นอีหลีเฮาบ่ได้ฝันเฮาของแท้เรียกว่าล่ะเว้าแม่มันก็ยังว่ากูสอนบอกกูเป็นเองว่ะ เอานี่เด้อแม่ทางหลุดพ้นคือพระนิพพานเป็นแบบนี้เด้อวิสุทธิเทพวิสุทธิเทวานี่เอานี่ล่ะ เพิ่นก็เอากำเอาแล้วเฮาก็หายว่างเลยนะเพิ่นก็ตื่นขึ้นมาเพิ่นก็ฝันกูคือบ่เคยฝันแนวนี้ว่าลูกกูเป็นหยังบ่เพราะว่าได้บัดนี้เห็นบ่ล่ะยังโทรหากัน จังฮู้ว่าข่อยตายแล้วเด้ล่ะไปจังซั่น แต่ว่าข่อยบ่แม่นคนธรรมดาดอก โอ้ยอย่ามาเว้าหลายเพิ่นว่า ใส่จริงแต่มันตายคนตัวคนมันคุยหลายเพิ่นว่า เอ้าคนบ่แม่นคนเจ้าฮู้จักบ่เลยซั่นดอก เฮ้ย นั่นแหละ นี่ เฮาบอกก็ได้ว่านี่คือ ผลของการปฏิบัติกรรมฐานหลายๆอย่างที่เฮาเอา อำนาจของสมาธิเอาผลของสมาธิเอาผลของฌาน มาใส่ ในการเป็นยารักษาโรคของเจ้าของได้เพิ่นก็บอกไว้อยู่แล้วในโพชฌงค์เจ็ดนะ โพชฌังโคสติสังคโตเป็นผู้มีสติสะก่อนธรรมานังวิจโยตถาเนี่ยพึงเลือกเฟ้นเอาธรรมที่ควรที่เหมาะสมนี่เข้ามารักษากับตนเอง นี่เรียกว่าสมาธิรักษาโรคนะ ที่ว่าพระรักษาโรคที่เขาพาเรื่องกันไปมาฮอดกันให้เฮาเป่าให้เพียงว่าบ่เป่าไปเด้อ เนาะ ข้อยสอนให้เจ้าแนะนำให้เจ้าเจ้าเอาเฮ็ดเอาเองเมื่อเจ้าเอาเป็นเอาเองแล้ว พวกเจ้าก็มีวิชาติดตัวของพวกเจ้าเองอีกอย่างหนึ่งบ่ได้ฮู้เด้ว่าข้อยให้ทางสวรรค์นิพพาน บ่แม่นสิเอาไปรักษาโรคอย่างเดียว บุคคลตายอยู่ในชาติมันไปเป็นพรหมพูนแค่นี้แหละมันบ่มีหยังมากดอกคำว่าฌาน จะไปคิดว่ามันเป็นของยาก ไปลึกลับซับซ้อนพวกบ่เคยเฮ็ดปฏิบัติมันก็เว้าแมงตัวทิศตัวแดนเนี่ยรู้จักบ่ ต้องเข้าท่านต้องนิ่งต้องเพ่งซั่นเพ่งอิหยัง ก็หดต้นไม้อยู่กูก็เข้าได้นะ นั่นแหละ คือเฮามาฝึกเอาเองเป็นเฮาสิบอกจุดให้เลยว่าอันนี้แหละเอิ้นว่าชั้นหนึ่งอันนี้เอิ้นว่าสองอันนี้เอิ้นว่าสาม นี่ก็บอกให้ทรงอารมณ์นี่เด้อแน่ เฮ็ดอยู่แค่นี้เดี๋ยวมันสิเป็นเองดอกการรู้เห็นนิมิตหยังต่างๆนานามันสิเป็นเองแต่เห็นแล้วเป็นแบบนั้นแบบนี้เฮาสิเป็นเองแต่ว่าบ่บอกไปทั้งเบิดล่วงหน้า ให้เฮ็ด พื้นฐานได้ซะก่อน ถ้าเฮ็ดพื้นฐานได้แล้ว คือเฮาต้องการประสบการณ์จริง บ่แม่นเอาคำบอกคำอ่านของคนอื่นมาถามเฮา ไปพ้อแบบนี้เป็นจังซี่ต่อไปให้เฮ็ดจังไดอาจารย์เนี่ยต้องการแบบนี้บ่ต้องการว่าอาจารย์นั่นว่าจังซั่นผู้นั้นว่าจังซี่มาถาม ถามเฮ็ดอีหยัง ถามเอาคำตอบเพื่อสิไปตอบคำถามคนบ่มีปัญญาจังซั่น เอาไปมาปิดบังเจ้าของเด้อ และจังว่าพวกเฮาฝึกกันเห็นเลย ซี่เอาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ว่าผู้ใดเป็นแบบใดแบบใดก็เลย ตอนนี้เป็นจังซี่คิดจังซี่ผู้ เนี่ยจุยละมกจังซี่เฮาก็ว่าจังซี่โลดแม่นบ่ล่ะ เพิ่นก็ว่า นี่เราก็ว่าแนวบ่ดีมาหากูเราก็ยังคิด เพิ่นว่า โอ้เพิ่นว่ากูละรอ จังซั่นล่ะนี่เฮาเอากัน ต่อหน้าต่อตาโลด บ่มีปิดบังบ่มีหยังดอกว่าสิ ลึกลับซับซ้อนอิหยังมีหยัง ไผสิมาจี้พวกเจ้าปานนี้ ผู้ใดเป็นแนวใดแนวใดบอกให้ไปเบิดจะให้พวกเจ้าไปสวรรค์นิพพาน เขาบ่ได้ต้องการคนมาเคารพนับถือข่อยดอกเขาบ่อยากได้วัดนี่ก็เลยพระเขาก็บ่อยากได้เขาอยากได้หยังจักอย่างเขาอยากได้คนไปนิพพานเขาว่าอยากได้ข่อยก็บ่เอาดอกเดี๋ยวเอามาหยัง จังซั่นล่ะ จังว่าบอกเห็นนี่เป็น นี่จังว่า ให้พากันเบิ่งเอาซะนี่ว่ามีตั้งแต่จะมั่นใจหลาย คนใส่ติ้งแตกตาย มันตายอยู่บ่นั่งอยู่นี่มันสองหมอแล้วเด้บ่เดียวกัน มีแต่สิกุมไปโรงพยาบาลหลายว่าจะเขาสิเอาเนื้อเยื่อไปขาย เห็นบ่ล่ะ คิดบ่ถึงดอกพวกนี้ อิหยังก็สิรับผิดชอบให้แต่หมอ เนาะ ก็ยังว่าตนแลเป็นที่พึ่งของตนที่เฮาสอนอยู่นี่น่ะ เวลาเจ้าของไข้ ผู้ใดฮู้จักความรู้สึกนำเฮาเอา ผัวกับเมียว่าฮักกันแท้ๆ เอาแม่ เฮ้ย ยังดูเนาะ อันนี้ว่าเนาะ เวลามันรำคาญ นอกจากเวลาค้างคืน รู้จักบ่ <laughs> นั่นแหละ ให้ทุกคนมั่นใจในการฝึกหัดปฏิบัติ เฮาบ่แม่นว่าเฮาสินิพพานอย่างเดียวดอก ที่เฮาสอนไปมันบ่ถึงมา แต่ว่าเฮาก็มีทางแล้ว สิ่งเหล่านี้บ่เคยสูญหายไปจากจิตเด้อ หมายถึงว่าธรรมะ หรือว่าฌานนี่ก็ตาม สมาธิก็ตาม ผู้ใดฝึกได้ขนาดใด มันก็ติดกับใจไปขนาดนั้น ชาติต่อไปก็ต่อเอาได้ และเฮาเอากำลังของสมาธิ หรืออำนาจฌานต่างๆ อาการปีติต่างๆ มาสามารถรักษาโรคเจ้าของได้ จากหนักกลายเป็นเบา จากเบากลายเป็นหาย ก็เว้าอยู่ตลอด พระบ่ได้รักษาให้ มีแต่แนะให้พวกเจ้าไปเฮ็ดเอาเองเด้อ เนี่ย นี่ค่อยถึงขั้นตาย เห็นบ่ จากตาย เห็นบ่ จากตายคือหนัก กลายเป็นเบา เห็นบ่ล่ะ ก็ตายแล้วตั๊ว พุ้นไปหาแม่ อีแม่นี่เอานี่ ทางไปนิพพานมีเท่านี้ ข้อยก็เฮ็ดให้เจ้าบ่ได้ แน่ มีเท่านี้ล่ะ เพิ่นก็ โอ้ย จักลูกเอาหยังมาให้ดอก ขาวๆ ล่ะ เบิ่งดู บ่รู้จักหยังคักว่า มีแต่อ้างว่าเป็นแม่ แต่ว่าเป็นแม่คือบ่เอานิพพานให้ลูก โอ้ เขาเกิดมาหยังบุเนาะ แม่นบ่ <laughs> ก็จั่งซั้นล่ะ มันเป็นตาใส่ใจเอาอยู่เด้ล่ะ เฮ็ดจั่งใดทุกคน จุดสุดท้ายก็เดินทางเข้าสู่ความตายเบิดอยู่แล้ว ก่อนที่สิตายพวกเจ้าเจ็บปวดคักเด้อ สิบอกให้ บ่แม่นธรรมดา พวกเจ้าสิโอดโอยโอดครวญ คนเฮาปวดจนตายนะ ก่อนที่สิตายเป็นจั่งซั้นเบิด นอกจากผู้เพิ่นมีสมาธิภาวนาฝึกแล้ว เขาเจ้าตัดความรู้สึกออกจากกายได้ เห็นบ่ล่ะ แต่ว่ามันเอาให้กันได้บ่ล่ะ มีแต่มาเว้าให้ฟังซื่อๆ เด้นี่ โห มันปวดคัก มันธรรมดา ปวดจนตาย ให้คิดเบิ่งว่าถ้าปวดจนตายเนาะ แต่ว่าเฮาตัดเข้าสู่จุดอุณาโลมแล้ว หมุนเข้าสู่วิปัสสนา เมื่อเข้าสู่วิปัสสนาแล้ว เฮาก็เห็นอริยสัจสี่ตามความเป็นจริงแล้ว ในสิ่งโลกนี้บ่มีสิ่งที่เฮาปรารถนาอีก ตัด ดับเวทนาสัญญาพร้อม จักว่าล่ะ เฮาบ่แม่นเข้านั่นนี่ ดับมันตั้งนี้ซะก่อน ดับความรู้สึก ดับทุกสิ่งทุกอย่างออกไป มันขาดออกจากกันแล้วปุ๊บ นอนเบิ่ง ไอ้บ่แม่นนอนเบิ่ง นั่งคุกเข่าเบิ่ง นั่งคุกเข่าเบิ่งคนตาย เจ้าของนั่นแหละ เจ้าของนั่นแหละเบิ่ง ความปวดตัวนี้ปวด แล้วก็เบ่งเต็มที่ของมันอีก คือมันเอาลูกโป่งใส่ไว้กลางท้องเฮานี่ มันสิดัน คือมันสูบลมเข้าเรื่อยเรื่อยเรื่อย เฮาเบิ่งคนสิตาย เฮาก็เบิ่ง โตนี่แหละ โตเบิ่งโตรู้ มีวางได้ล่ะ เบิ่ง หายใจฟืดเข้า ซ่าเข้า ซ่าเข้า แต่ว่ามันมีสายใยหนึ่งจากหูดัง จากหูดัง ศพนั่นแหละ เจ้าของเอง <laughs> มันเกี่ยวขึ้นมาหาเจ้าของอยู่ มันบ่ขาดจักเทื่อนะ นี่ ตอนแรกคือเอาพระองค์ปฐมก่อน ถ้าเฮาเข้าใจตามว่าองค์ปฐม แต่คือนั่นคือวิสุทธิเทพ วิสุทธิเทวะต่างหาก คือความบริสุทธิ์ต่างหาก เฮาไปให้แม่เฮาก่อน เฮาจั่งกลับขึ้นมา กลับขึ้นมาแล้วเบิ่ง กูสิเบิ่งคนตายนะ เนี่ย จั่งซี้เบิ่ง พอกลับมาตั้งใจเบิ่งแล้วว่า นี่พิจารณาเบิด ตั้งแต่อาการ 32 ธาตุทั้งสี่ ไล่ปฏิจจสมุปบาท ไล่ออกเบิดแล้ว ไล่ออก ขาดออกเบิดแล้ว ก็ว่ามันสิตาย มันเสือกบ่ตายเว้ย มันเอาอันสายใยเข้ามาจาก มาออกหูดังเด้อ ออกหูดัง มันก็เชื่อมมาหาเฮาพี้ล่ะ ในขณะนั้น เป็นหลวงปู่มั่นมายืนอยู่ทางขวา หลวงตายืนทางซ้าย เป็นพระคนเลย เป็นพระพุทธเจ้ากับพระคนคือกัน เพิ่นมากอดไว้ พระพุทธเจ้าหมายถึงพระพุทธเจ้ากอดไว้เบิดเลย แต่เอามือมาไว้อยู่ส่ำนี้บ่ประสาน กอดเบิดเลย กอดทั้งสาม แล้วผมบ่ได้คืนจักเม็ดเด้ ก็เลยว่าจั่งซี้ <laughs> เพิ่นคือสิว่าบักห่ามึงอยู่ดอก <laughs> ก็คือตอนนั้นแหละ ก็คือซ้ำ ตื่นขึ้นมายังสูนให้เจ้าของอยู่ เอามึงคืนมาแม่งหยังยังว่า <laughs> มึงเห็นบ่นี่ คืนมาหาความเจ็บความปวดอีกนะ มันมีไม่ได้หาแม่อยาก แล้วจั่งว่าอยากให้ทุกคนมาใส่ใจ มาฝึก มาหัด เอา ถ้ามันได้แล้วมันเฮ็ดเล่นๆก็ได้ ย่างไปย่างมาในการทำการทำงาน จับจุดอุณาโลมก็น่า เนี่ย เอาขึ้นมาปั๊บตัวนี้ ก็เฮ็ดงานไปนำก็ได้ บ่แม่นได้ของยากจักเม็ด เฮ็ดได้แล้วของเล่น เรียกว่าถ้าเฮ็ดได้แล้วมันคือของเล่นจ้ะ ก็ยังเว้าอยู่ เห็นยินเขาเว้ากัน เข้าฌานจั่งซั้นจั่งซี้ โห ต้องอย่างนั้นนะ เพ่งอย่างนั้นนะ เพ่งหาแม่ง ภาษาจั่งซั้นล่ะ พวกบ่รู้จักหยังมึงว่าเลย คือเขามาจากทางอื่นทางไกลเขามาถาม แล้วทำไมตรงนั้น แล้วทำไมตรงนี้ กูขี้คร้านตอบว่าเอาเข้าฌานดูเลย เท่านั้นตั๊ว รำคาญเว้ย แต่เฮาตอบอีหยังกะด้อ ตอบแล้วมันก็สิจำเอาไปตอบคำถามผู้อื่นซื่อๆเนาะ ตอนนี้เข้าสมาบัติ 8 ว่าจั่งซี้ สิคุยใส่เลยแล้ว รู้ไหมวะ บ่เฮ็ดหยอกเลยแล้ว ตอนนี้หลวงพ่ออยู่โน่น ทุสกิดี เอาเข้าดู ข้างซ้ายเขาเขียนว่าไงวะ มันก็เหงาลงจั่งซี้ซั่นตั๊ว ของมันเฮ็ดบ่ได้ มันขี้คุย เนาะ มื้อนี้เฮาก็คุยมันเลย นั่นล่ะก็จังซั่น คือว่าอยากให้ทุกคนเห็น ความสำคัญนี่มันบ่แม่นของเล็กน้อย คือหาวิธีง่ายมากที่สุดเรามาให้แต่ละคนแต่ละคน แค่ทุกคนรักษาไปมื้อหนึ่งจัก5 นาที10 นาที มื้ออื่นมาก็20 30ก็บวกกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยมา เห็นบ่บ่เคยป่วยจักเทื่อนี่มีที่เดียวเฮ็ด ทดสอบ พิสูจน์ให้พวกเจ้าเห็นซื่อๆได้นี่อย่าว่าล่ะ เฮ็ดเสี่ยงเอาเลยเอาชีวิตแลกกับพวกเจ้าว่าพวกเจ้าสิเห็นค่าบ่คุณดูส่ำนั้น แลกจากให้พวกเจ้าเห็นส่ำนี้มันก็ยังแลกได้ ก็ยังว่านี้แล้วผลมันก็เลยนี่ ไส้ติ่งแตกบ่ตายนี่มาเบิ่งเอาจังว่าอยู่10 มื้อแล้วมื้อนี้เป็นมื้อที่11และเป็นซั่น เอาละพ่อเมื่อที่คุยคุยจักหน่อยเลยเนาะ
โอกาสครับอาจารย์ครับ มีปัจจัยวันพระ